สวัสดีครับ พบกับผมนะครับแอดมินเพจนากิรันดีเวล็อปนะครับ ก็อีกเช่นเคยถ้าครับผมแล้วนะครับ ก็จะมีงานขายแหละนะครับ ก็ อยากจะนำเสนอนะฮะ ที่ดินอีกหนึ่งแปลงพร้อมสร้างบ้านนะครับ ผมมีแบบบ้านพร้อมนะฮะเปิดให้จองแล้วนะครับ โครงการกำลังดำเนินการนะฮะผม presale บ้านสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำพื้นที่ห้าสิบตารางวานะครับ ในราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านครับผม นะฮะอยู่อำเภอเมืองปทุมธานีครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ อ่านี่ครับผมหน้าโครงการนะครับ จะสร้างแค่สามยูนิตเท่านั้นเองนะครับเป็นบ้านส่วนตัวนะครับ อำเภอเมืองปทุมธานีนะฮะถนนราชพฤกษ์ปทุมธานี ห่างจากแยกโรงพยาบาลเพียงหกนาทีแค่นั้นเองนะครับผม มีแค่สามแปลงราคานี้ราคาดีมีแค่สามแปลงนะครับผม มีแค่สามหลัง นะฮะ เปิดให้จองแล้วราคา presale หนึ่งจุดเก้าเก้า แล้ว
สำหรับตอนนี้ทางเราก็เริ่มปรับถมดินนะครับ เพื่อที่จะยกความสูงให้เท่าระดับถนนนะครับผม แบบบ้านก็จะแบบเป็นแบบสไตล์อังกฤษนะฮะที่ให้เข้ากับบรรยากาศนะครับ เป็นคันทรี ชานเมืองนิดนึงนะครับ ก็จะมี ในส่วนของวิวทุ่งนานะฮะ ในละแวกใกล้ๆกับถนนราชพฤกษ์ของเราครับบรรยากาศดีครับ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะฮะที่มีเนื้อที่เยอะๆนะครับ เป็นที่ดินเปล่านะครับห้าสิบวา นะครับ แบบบ้านกระทัดรัดนะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะฮะสไตล์คอตเทจหรือว่าสไตล์อังกฤษนั่นเองนะครับ เดี๋ยวแบบบ้านผมจะลงแปะไว้นะฮะ หลังคลิป ครับ ก็เชิญเข้ามารับชมพื้นที่ในโครงการได้นะครับ มีแค่สามหลังเท่านั้นนะฮะเปิดให้จองนะครับ พร้อมสร้างทันที เช็คเครดิตผ่านพร้อมสร้างทันทีนะครับ ลูกค้าหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ในราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศนะฮะ แล้วพบกันครับผม